บอกมาพวกเจ้ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
เรากลัวว่าไม่มีคนคอยดูแลนายท่านก็เลยแอบตามนายท่านมา
ถึงยังไงก็ไม่ควรตีศิษย์พี่ข้ากลายเป็นหัวหมู เอายังจะขำอีก อีกอย่างที่นี่เป็นวัดพวกเจ้าเป็นผู้หญิงเข้ามาได้ยังไง พวกเจ้าตามข้ามาตลอดเหรอ งั้นเรื่องเมื่อคืนพวกเจ้าเห็น มีคนถือเสื้อคลุมช่วยคลุมให้ข้าไหม
เสื้อคลุมชุดนี้เสื้อคลุมชุดนี้เป็นของศิษย์เอง
อ๋อ เออนี่เป็นของจูเจียนเหรอ
อืม
หรือว่าจูเจียนกับเมิ่งกูจะเป็นคนคนเดียวกันนะ พวกเจ้าตามข้ามาตลอดเหรองั้นเมื่อคืนนี้ พวกเจ้าเห็นมีคนถือเสื้อคลุมมาคลุมให้ข้าไหม
เสื้อคลุมชุดนี้ เสื้อคลุมชุดนี้เป็นของศิษย์ค่ะ
ฮะ ของเจ้าเองเหรอจูเจียน